สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เรามารีวิวเมาส์ Logitech PEBBLE M350 เมาส์สีชมพู คุณสมบัติของเมาส์ตัวนี้นะครับ คือทันสมัยบางแล้วก็เสียงเงียบด้วย Modern Slim and Silent Logitech PEBBLE M350 ครับ สวยใสน่ารักครับ นี่ครับ เรามาดูดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นยังไง อันนี้ Silent นะครับ สรรพคุณข้างกล่องก็เสียงเงียบ แบตเตอรี่ 18 เดือนครับ อายุแล้วก็มีอันนี้ด้วย Connectivity แบบ 2 แบบก็คือทั้งตัวบลูทูธแล้วก็ตัว USB ครับ นี่ครับ แกะมาแล้วก็ลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ เล็กดี ไหนลองกดดูฮะว่ามีเสียงไหม มีเสียงนิดๆนะฮะ กึกกึกแต่ไม่ดังฮะ ดีครับ นี่วางตรงนี้เลย เป็นไง เท่เรามาดูลักษณะโดยรวมของเมาส์แบบเจาะลึกดีกว่า นี่ครับ เป็นสีออกชมพูนะครับ ก็เมาส์เล็กดีฮะ แบบนี้ฮะ ลองแกะดูเลยนะ แบบนี้ นี่คือเขาแถมแบตเตอรี่แถมถ่านมาให้ด้วย แล้วก็อันนี้คือ USB ฮะ ไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ เปิดใช้งานเลย ดึงแบบนี้ออกไป โอเคฮะ อันนี้ติดหรือยัง ติดแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เราเอาอันนี้ออกมาก่อนนะครับ USB นี่ฮะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ประกอบเข้าไปฮะ เป็นแม่เหล็กนะครับ แบบนี้ เป็นแม่เหล็กตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ฮะ 3.1 2 3 เป็นแม่เหล็ก แกะออกมาง่ายๆ ประกอบเข้าไป แบบนี้ โอเคนะ เยี่ยมเลย หมุนหมุนหมุน อันนี้ยังไม่ต้องแกะก็ได้ฮะ เอาไว้ก่อน แต่เราหมุนอันนี้ได้ฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกับคอมเลยแล้วกัน คุณผู้ชมครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือสำหรับคนที่ใช้คอม MacBook Pro คือมันจะไม่มีช่องเสียบ USB นะครับ แบบนี้ไม่มีช่องแบบนี้นะครับ เราต้องไปหาอะแดปเตอร์แบบนี้มาครับ เป็นแบบหัวต่อ Type C นะครับ แบบนี้ แล้วเราก็เสียบเข้าไปแบบนี้ครับ เราถึงจะเชื่อมต่อกับของที่เป็น USB ได้ฮะ แล้วเราก็เสียบแบบนี้เข้าไป แล้วก็เปิดเครื่อง on แบบนี้ฮะ คุณผู้ชมครับ คือเมื่อกี้ผมเสียบแล้วใช่ไหม ปรากฏว่าเมาส์ใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องไปลงไดเวอร์อะไร ขออนุญาตใช้งานเลย เมื่อกี้ยังไม่ได้ตัดอะไรเลยนะ เมาส์เลื่อนได้เลย ถามว่าถนัดมือไหม ยังไม่ถนัดมือนะ เพราะว่าเห็นช่วงตรงระหว่างข้อนิ้วนี้ไหมฮะ มันยังโกงๆอยู่ ยังไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คงชินฮะ ใช้งานได้เลยทันทีฮะ ไม่แน่ใจว่าถ้าเราเอา USB ออกแล้ว มันจะยังใช้ได้ไหม ถอดออกเลยแล้วกัน ใช้ไม่ได้ เสียบเข้าไปใหม่ครับ เราต้องเชื่อมต่อกับบลูทูธนะฮะ ปึ๊บ ต้องกดปุ่มอีกทีนะครับ เพื่อเลือกให้เป็นสัญญาณแบบนี้ฮะ เป็นไฟสีฟ้ากระพริบกระพริบไฟบลูทูธนะฮะ ตอนนี้เจอแล้วนะครับ LOGITECH PEBBLE เราใช้แพดอันนี้ฮะ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ LOGITECH PEBBLE น่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะ เชื่อมต่อไปละ นี่ผมใช้แพดที่ตัวคอมพิวเตอร์นะฮะ LOGITECH PEBBLE Connected แล้วนะฮะ เราสามารถใช้เมาส์ได้แล้ว ไฟสีฟ้าก็ยังขึ้นอยู่คือต่อบลูทูธนะฮะ คุณผู้ชม เมาส์ยังขยับอยู่นะครับผม ติดแล้ว ตอนนี้ผมจะดึงตัวนี้ออก ปึ๊บ ดึงออกมาแล้วนะครับ USB มาลองเลื่อนกันดู นี่ครับ คุณผู้ชมได้แล้ว เยี่ยมเลย ใช้ได้งานได้สบาย สะดวกสบาย ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราเก็บกลับเข้าไปในตัวเมาส์นะฮะ ว่าเราไม่ได้ใช้แล้ว จะใช้อีกทีก็ต้องไปต่อกับคอมเครื่องอื่น หรือไม่ก็ลงเครื่องใหม่เราถึงจะต่อใหม่นะครับผม โอเค สะดวกสบายดีฮะ